จับตาเส้นทางพายุขึ้นถล่มไทยท่วมแน่ 100% พยากรณ์อากาศตั้งแต่ 19 ถึง 27 กันยายน 2567 นี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้ท่านมีเวลาเตรียมตัวอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นที่จะเตรียมตัวขนของขึ้นที่สูงนะครับเพราะล่าสุดหัวขบวนของพายุนะครับได้มาถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแต่บริเวณทางใกล้กับแกนกลางหรือว่าตาของพายุนะครับยังไม่ได้ขึ้นฝั่งแถวบริเวณทางเวียดนามแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่หัวขบวนหรือก็คือเริ่มเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นบริเวณทางประเทศไทยในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็เติมความชื้นให้อย่างต่อเนื่องนะครับลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ทั่วไทยวันนี้ปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวและเกิดขึ้นหลายพื้นที่ประกอบกับเส้นทางของพายุโซนร้อนโซลิกนะครับที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามเข้าใกล้ขึ้นทุกทีก็จะเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ19 กันยายนจะทวีกำลังแรงมากที่สุดนะครับจะส่งผลทำให้หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยจะมีลมกระโชกเกิดขึ้นในช่วงระยะแรกๆจากนั้นปริมาณของฝนชุดใหญ่ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมแอดมินเชื่อว่ามีพ่อแม่พี่น้องบางท่านอาจจะยังไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ต้องการฝนจริงๆแล้วก็ค่อนข้างแห้งแล้งโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแต่ในรอบนี้พายุเข้าไทยจริงๆครับขอให้เชื่อแอดมินเถอะครับจากแล้งๆนะครับจะกลายเป็นท่วมหลายพื้นที่อย่างแน่นอนนะครับเตรียมตัวขนของขึ้นที่สูงไว้ได้เลยนะครับแล้วก็คันธนาของใครที่รู้ตัวว่าอาจจะขาดได้ก็เตรียมปั้นไว้รอเลยนะครับอาจจะขาดได้ในรอบนี้แล้วก็บริเวณพื้นที่เสี่ยงหรือว่ามีประวัติน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับก็ให้ระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอปริมาณของฝนตกหนักแบบตกหลายวันนะครับแล้วก็ตกหลายชั่วโมงแน่ในรอบนี้ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้ประกาศแจ้งเตือนออกมาเป็นที่เรียบร้อยฉบับล่าสุดนะครับพายุนะครับจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวบริเวณทางประเทศเวียดนามนะครับโดยมีแนวโน้มที่จะเข้าไทย 100% โดยเมื่อช่วงเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ 18 กันยายน 2567 นะครับพายุโซนร้อนโซลิกยังคงเป็นเพียงแค่พายุดีเปรสชันในวันพรุ่งนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับณปัจจุบันปกคลุมแถวบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับมีศูนย์กลางอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของทางจังหวัดดานังของทางประเทศเวียดนามนะครับประมาณ550 กิโลเมตรหรืออยู่ที่ละติจูด 16.5 องศาเหนือลองติจูด 113.5 องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้กับจุดศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในวันพรุ่งนี้นะครับ และคาดว่าในช่วงฟังให้ดีๆนะครับ และคาดว่าในช่วงวันที่ตั้งแต่ 20 จนถึง 21 กันยายน 2567 จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางประเทศเวียดนามตอนกลาง หลังจากนั้นนะครับจะอ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนจะอ่อนกำลังลง เป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็อาจจะเป็นความกดอากาศต่ำนะครับจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในประเทศไทย 100% อย่างแน่นอน ประกอบกับแนวของร่องมรสุมกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านแถวบริเวณทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 19 กันยายน จนถึง 23 กันยายนประมาณกี่วันนะ 19 20 21 22 23 ประมาณ 5 วันนะครับในประเทศไทยจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ 5 วันอันตรายจับตาให้ดีๆห้ามประมาทเด็ดขาดรอบนี้ท่วมแน่ 100% สำหรับในเรื่องของคลื่นลมแน่นอนว่าพายุมาล่องมามรสุมแรงก็ส่งผลทำให้คลื่นลมที่ปกคลุมทางทะเลอันดามัน และก็บริเวณทางอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลักษณะเช่นนี้ขอแจ้งเตือนแล้วก็เน้นย้ำพี่น้องชาวเรือชาวประมงในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวแอดมินแจ้งเตือนแล้วนะครับ จากนั้นเรามาเช็คพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับในวันนี้นะครับจากปัจจัยที่เป็นตัวควบคุมสภาพอากาศก็จะส่งผลทำให้ลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ บริเวณทางภาคเหนือนะครับจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดร้อยละ 70 ของพื้นที่และเสี่ยงฝนเริ่มตกหนักเกิดขึ้นกระจายตัวหลายแห่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นทางจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และทางอุบลราชธานี บริเวณทางภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี ทางสระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ทางราชบุรี นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และเสี่ยงฝนตกหนักในบางแห่งพร้อมกับลมกระโชกแรงนะครับ พื้นที่เสี่ยงส่วนมากคือจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด ภาคใต้นะครับทางฝั่งตะวันออกมีโอกาสเกิดร้อยละ 70 ของพื้นที่ฝนตกหนักและเสี่ยงลมกระโชกแรงนะครับในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวใต้ระวังในเรื่องของคลื่นลมทะเลให้ดีๆนะครับส่วนมากพื้นที่เสี่ยงนะครับคือจังหวัดเพชรบุรีทางประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุงสำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งทะเลอันดามันนะครับโอกาสเกิดร้อยละ 80 ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับพื้นที่เสี่ยงส่วนมากคือจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและก็สตูลนะครับทางด้านกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ถึงร้อยละ 70 ของพื้นที่ และเสี่ยงฝนตกหนักตกชุกตกแช่แน่นอน จากนั้นนะครับเรามาอัปเดตจากแบบจำลองนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำของวันพุธที่ 18 กันยายน จนถึงช่วงครึ่งวันเช้าของวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ 19 กันยายนนะครับในบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็บริเวณทางภาคใต้จะมีหลายพื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกชุกและปริมาณฝนตกสะสมยกเว้นบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะมีปริมาณของฝนลดลงเป็นส่วนใหญ่จะมีปริมาณของฝนตกแช่เกิดขึ้นในบางจังหวัดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วปริมาณของฝนลดลงนะครับเนื่องจากการเคลื่อนตัวของพายุโซนร้อนโซลิกนะครับที่เคลื่อนตัวเตรียมที่จะขึ้นฝั่งแถวบริเวณทางประเทศเวียดนามตอนกลางทางประเทศลาวตอนกลางถึงตอนล่างโดยพายุลูกนี้มีแนวโน้มที่จะเข้าไทยแน่นอน 100% และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้จนถึงช่วงครึ่งวันเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ พายุโซลิกจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับไทยนะครับก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นนะครับกระแสของลมที่ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบทั้งภาคจะเป็นกระแสของลมที่มีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาหรือก็คือการแย่งปริมาณความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนเข้าไปหล่อเลี้ยงเจ้าพายุโซนร้อนโซลิกลูกนี้นั่นเองในขณะที่ทางด้านตะวันตกของทางประเทศไทยมรสุมก็เติมความชื้นให้แบบไม่ขาดสายปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยด้านรับมรสุมคือบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางด้านตะวันตกภาคใต้และบริเวณทางภาคตะวันออกในขณะที่พอเรามาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆนะครับเจ้าพายุโซลิกนะครับก็ จะส่งผลทำให้กระแสของลมบนที่ปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ จะเป็นกระแสของลมที่มาจากทางตะวันออก และทางตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณทางภาคกลางตอนบนเป็นกระแสของลมที่มาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณทางภาคตะวันออกเป็นกระแสของลมที่มาจากทางเหนือ และบริเวณทางภาคใต้กระแสของลมมาจากทางทิศตะวันตก และทางตะวันตกเฉียงใต้ ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้น หรือว่ากลุ่มฝนจะมีการก่อตัว มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้น กระจายตัวอยู่บริเวณทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ ภาคกลางภาคตะวันออก และบริเวณทางภาคใต้ตลอดช่วงนะครับ หลังจากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูในช่วงครึ่งวันหลังของวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายน ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจากการอัปเดตล่าสุด เส้นทางของเจ้าพายุโซนร้อนโซลิกลูกนี้ จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางประเทศเวียดนามตอนกลางเข้าลาว จากนั้นมีแนวโน้มโอกาสตอนนี้ถือได้ว่า 100%ที่จะพุ่งเข้าบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นแน่แท้ จากนั้นเรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้านะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งวันเช้านะครับภาคอีสานยกเว้นภาคเดียวที่ปริมาณของฝนจะค่อนข้างน้อยเป็นส่วนใหญ่ แต่พอช่วงครึ่งวันหลัง บริเวณทางภาคอีสานโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกเตรียมตัวรับมือ ปริมาณของฝนจะเริ่มตกแช่ ตั้งแต่ช่วงครึ่งวันหลังของวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ 19 กันยายนนะครับและจะเริ่มมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดทั้งคืนนะครับจนถึงช่วงวันที่ 23 กันยายนกันเลยทีเดียวนะครับบริเวณพื้นที่คาดว่าจะเป็นด่านหน้านะครับในช่วงครึ่งวันหลังของวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายนนะครับเตรียมรับมือจังหวัดต่อไปนี้นะครับคือตั้งแต่แถวบริเวณทางจังหวัดบึงกาฬนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์สกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีและประกอบกับการที่พายุโซลิกได้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณทางประเทศไทยหรือว่าประชิดชายขอบบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศไทย ก็จะเหนี่ยวนำทำให้มรสุมนะครับหรือว่ากระแสของลมที่มาจากทางตะวันตกและทางตะวันตกเฉียงใต้จะทวีกำลังแรงขึ้นปกคลุมภาคใต้นะครับบริเวณทางภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งวันหลังนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างก็จะเริ่มได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับพร้อมๆกับด่านหน้าที่เป็นด่านหน้าที่จะเจอพายุโซลิกนะครับส่วนใหญ่นะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่จะเจอพร้อมๆกันนะครับคือจังหวัดชัยภูมิทางขอนแก่นตอนล่างนะครับทางโคราชบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับทางร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและทางอุบลราชธานีจากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อตั้งแต่ช่วงเวลา1นาฬิกาจนถึงช่วงเวลา 12นาฬิกาก็คือช่วงครึ่งวันเช้าของวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนะครับหลังจากที่พายุโซนร้อนโซลิกนะครับได้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะอ่อนกำลังลงนะครับเหลือเป็นเพียงแค่พายุดีเปรสชันหรือความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ส่งผลทำให้บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอนมีฝนตกหนักและตกแช่ด้วยตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับ5วันติดทำใจเลยนะครับบริเวณทางภาคเหนือเริ่มได้รับผลกระทบในช่วงตั้งแต่ครึ่งวันเช้านะครับบริเวณทางภาคกลางทางด้านตอนบนนะครับแล้วก็ประกอบกับบริเวณทางภาคใต้กับบริเวณทางภาคตะวันออกก็ได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องส่งผลทำให้ภาคใต้นะครับคลื่นลมก็มีกำลังค่อนข้างแรงแล้วก็ประกอบกับฝนตกพรำตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับทางเพชรบุรีทางประจวบทางชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสภาคตะวันออกนะครับตั้งแต่แถวทางนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเท่านั้นหรือว่าแนวปะทะอากาศว่าในช่วงเวลาไหนแนวปะทะอากาศจะอยู่ตรงไหนก็จะทำให้มีปริมาณของฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวจากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงครึ่งวันหลังของวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนะครับคงไม่ต้องถามแอดมินแล้วมั้งครับว่าพื้นที่ใดจะมีโอกาสเจอฝนนะครับแอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่ารอบนี้ทั่วไทยจริงๆครับบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับภาคเหนืออีสานกลางทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนนะครับโดนพายุปกคลุมในขณะที่ทางประเทศไทยตอนล่างก็คือภาคใต้นะครับตั้งแต่แถวทางชุมพรลงมาถึงภาคใต้ตอนล่างก็จะได้รับผลกระทบจากมรสุมนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งก็ได้รับผลกระทบจากมรสุมที่มีกำลังแรงด้วยนะครับเอาละครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสุดๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันวันต่อวันนะครับบางท่านนะครับถามแอดมินเข้ามาว่าพายุมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเส้นทางไหมมีนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเส้นทางนะครับพายุอาจจะเคลื่อนตัวลงมากดต่ำกว่าเดิมนะครับก็คืออาจจะเข้าบริเวณทางอีสานตอนกลางแบบตรงๆหรือว่าเข้าอีสานทางตอนล่างก็ยังคงสามารถมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้แต่นะครับโอกาสที่จะไม่เข้าไทยนั้นไม่มีแน่นอนยังไงก็เข้าไทย 100% นะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางพายุหรือว่าแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่เช่นไรแอดมินจะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับก็หากว่าใครที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ